สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนำพระเหรียญเกจิยอดนิยมมาให้ชมกันนี่คือเหรียญรับเสด็จของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ออกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นหนึ่งในเหรียญที่ติดหนึ่งในเก้ารุ่นยอดนิยมตลอดกาลที่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันบ่อยครั้งนะครับหรือมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเหรียญยอดนิยมแต่ราคาบอกเลยว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิดครับอยู่ในเรทช่วงประมาณร้อยปลายถึงพันต้นเท่านั้นนะอยู่ในเรทราคาที่สามารถจับต้องได้โดยรุ่นนี้มีการแยกบล็อกออกมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรซึ่งหลักๆเลยก็คือที่ผมอยากจะให้ทุกท่านแยกกันนะก็จะมีดังต่อไปนี้บล็อกแรกก็คือบล็อกอแตกเป็นบล็อกนิยมนะแต่ของผมเนี่ยเป็นอไม่แตกถ้าเป็นเส้นอแตกก็คือจะมีเส้นขีดตรงนี้จะมีเส้นวิ่งออกมาจากด้านล่างเป็นการปั๊มแตกของเขาแต่เหรียญเนี้ยไม่มีก็กลายเป็นว่าบล็อกเนี่ยเป็นบล็อกธรรมดาแล้วก็จะมีการแยกด้านหลังอีกว่าเป็นบล็อกยาดมหรือเปล่าส่องดูกันนะครับยาดมคืออะไรยาดมก็คือคำว่าวิทยาคมเนี่ยครับคำว่าคมเนี่ยจะกลายเป็นตัวดอเด็กก็คือปั๊มมาเหมือนเป็นตัวดอเด็กก็เลยเรียกกันติดปากว่ายาดมนั่นเองแล้วก็ยังมีแยกเป็นบล็อกทองคำอีกนะครับก็คือบล็อกอแตกอแตกอแตกทอแตกก็คือออ่างมีเส้นแตกใช่ไหมแล้วก็ด้านหลังตัวทอทหารก็จะมีเส้นแตกด้วยตามนี้นะซึ่งบอกเลยยังมีแยกมากกว่านี้อีกแยกโค้ดเต็มโค้ดไม่เต็มโค้ดมีจุดข้างในโค้ดไม่มีจุดแล้วก็หลังจุดแล้วก็หลังไม่จุดนะครับจะไม่แตกต่างกันมากนะราคาหลักๆก็ให้จำแบบที่ผมเกริ่นไปข้างต้นเนาะหน้าตาค่อนข้างคมชัดนะความคมชัดถือว่าได้เลยนะครับนี่ พระค่อนข้างคมนะครับแล้วก็ตัดจะเป็นตัดฉีกตรงยุคในปี สามสิบหก ดูไม่ยากนะแล้วก็หลังเหรียญยันจะค่อนข้างคมนะพระรุ่นนี้ดูไม่ยากครับเป็นพระเบสิกที่ใครจะเล่นสายหลวงพ่อคูณส่วนมากจะดูเป็นทุกคนนะครับแล้วก็ปลายเลขแปดนี่เห็นไหมองค์นี้แหลมมากยิ่งแหลมมากเท่าไหร่ยิ่งดูง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายครับสิ่งที่พิจารณานะครับก็คือตัวโค้ดโค้ดจะต้องเป็นลักษณะประมาณนี้ซึ่งจะไม่ผิดจากนี้เท่าไหร่ถ้าโค้ดเต็มก็จะดูง่ายถ้าโค้ดไม่เต็มก็ต้องดูส่วนอื่นประกอบด้วยนะครับเราลองดูไส้ในตัววงกลมตรงนอนเนนเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆรอยข้าวหลามตัดซึ่งจะมีแบบนี้ทุกองค์นะในองค์ที่โค้ดเขาตอกเต็มนะครับโค้ดจะต้องไม่ผิดจากนี้นะโอเคนะก็ถือว่าพามาแนะนำการดูแบบคร่าวๆสำหรับหนึ่งในเก้ารุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับใครมีแบบนี้ส่งมาให้ผมเช่าได้นะครับยินดีรับเช่านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ